สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะ เดี๋ยวมารีวิวนะครับผมเป็นครอสโมนะครับเข้า สอง ออก สอง ของทางร้าน JKT นะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีต่อให้ด้วยนะครับนะว่าวิธีการต่อกับ pre เนี่ยต่อยังไงเข้าตรงไหนออกตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับผมก็ preamp นะครับเราก็ เสียบสายสัญญาณปกติเลยนะครับ Input มาเข้าช่อง ซี ดี หรือช่อง aux ก็ได้นะครับ ทีนี้ Output ชุด sub นะครับผม sub ตรงนี้นะ ที่เขียนว่า sub นะครับผมไม่ว่าจะเป็น power ไม่ว่าจะเป็น preamp ที่เป็นอ่าห้า band หรือเจ็ด band นะครับ ที่เขียนว่า sub ตรงนี้นะ สัญญาณออกไปนะครับผมมาเข้าที่ช่อง Input ตรงนี้ของ cross นะครับ แล้วก็สัญญาณ front หรือว่า rear ก็ได้นะครับผมเป็นสัญญาณเสียงกลางแหลมนะ มาเข้าสายที่ผมทำออกมานะครับผมตรงนี้ นะครับ เป็นสาย เพิ่มออกมานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ออกไป High ก็คือ power ขับกลางแหลมนะครับ Low ก็เป็น power ขับ sub นะครับผม ส่วนลูกค้าที่ใช้ power สี่ channel นะครับ ก็ต้องใช้สาย Y นะครับผมออกไปนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้อีกทีหนึ่งนะ Input มาเข้า ซี ดี นะครับผมปกติเลยนะครับ ช่อง ซี ดี หรือช่อง aux ก็ได้ Output นะครับผมจาก pre ช่อง sub มาเข้าที่ Input ของ pre ช่องนี้นะครับผม แล้วก็ Output ช่อง Front ก็ได้หรือ rear ก็ได้มาเข้า Input ที่ Cross ที่สายที่ผมทำออกมานะครับผม แล้วก็ High นะครับผมตรงช่องนี้นะออกไปเข้า Power ขับกลางแหลม Low ก็ไปเข้า Power ขับ sub นะครับผมตามตรงนี้เลยนะครับ Power ขับกลางแหลมนะครับ สายเส้นนี้ power ขับ sub นะครับผมสายเส้นนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ วิธีปรับนะครับผมก็ เอาแค่เราเปิด volume ขึ้นมาปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิด อ่ะ เราเปิด volume ขึ้นมาสักประมาณเก้าโมงนะครับผม sub ก็เปิดประมาณสักแปดโมงเกือบเกือบเก้าโมงนะครับอ่ะทีนี้ ความถี่เอาไว้ตรงกลางนะครับ ตั้งไว้ตรงกลาง อ่ะทีนี้มาดูที่ cross กันนะครับเอาไว้เที่ยงก่อนความถี่นะครับ ทั้งสองเลยนะ ทีนี้ลองดูเสียงกลาง
ใจ ก็พลันมองมน ห่วงสาว
อ่ะนะครับผมเราลองดูว่าเราเอาจะดังประมาณไหนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตั้งเที่ยงนะ แต่นี่เดี๋ยวผมเบาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับอ่ะทีนี้ความความดังของ sub นะครับ โอ้เปิด ดังเกินนะครับ เบาอีกนิดนึง
ซีเมนต์ เคยย้ำแต่เล็
อ่านะครับ
ก
นี่คือความถี่แน่นปนนุ่มนะครับ ถ้าอยากได้นุ่มก็หมุนกลับมาอีกนะครับ แต่มันจะเบานะครับผม เพราะว่าความถี่ที่ power เนี่ยผมตั้งเอาไว้ไม่ให้นุ่มเกินนะครับ แต่ว่าเราบังคับได้นะ โดยการดึงความดังขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าดอกมันเต้นเยอะนะครับ จนมีเสียงเคกเลยนะ
เห็นฟืนในไฟ
อ่า นะครับ
ไม่มอดไปกับกลา
ถ้าเราเพิ่มความดังความถี่ขึ้นไปนะครับ อ่า พอความถี่สูงขึ้นมันก็จะดังขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าความถี่ตู้ความถี่ดอกความถี่เพลงมันตรงกันนะครับ เพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ
ไฟไม่
อ่า นะครับ ความถี่ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ เนี่ย นะครับ อ่า ครับ เป็นหางเบสแล้ว
อยู่บ้านเรา
อ่า นะครับ
เดินตีนเปล่าแรงปี พรหมจารี
อ่า นะครับ เป็นเบสสายนะครับ
รอยไม้
ลูกค้าต้องใส่หูฟังนะครับ ไม่งั้นฟังไม่ออกนะ
ต้องน้ำตาตกใน เขาหลอกกินเธอได้ เหมือนกับไฟกินฟืน
ความถี่เราก็ปรับเอาที่ปลีได้ปกติเลยนะครับ แหลมนะครับ กลางอะไรก็ปรับได้ปกติเลยนะครับครับ อ่า ตัดได้เหลือแต่เสียงแหลมนะครับ ปนกลาง ปนมิดโล อ่า
เห็นฟืนในไฟ ไม่มอดไปกลับกลายเป็นควัน พรหมจรรย์
ก็
ก็มือ
แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้แนวประมาณไหนเสียงประมาณไหนก็ปรับหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหลังจากนี้เดี๋ยวผมมา test แนวโชว์ให้ดูนะครับนะว่าคลอสเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับผมเวลาเราไปเล่นรถโชว์นะครับผมหรือว่าเปิดดังๆนะครับ มันมีจุดดีจุดเด่นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวครอสตัวนี้นะครับครอสตัวนี้นะครับผมราคาตอนนี้นะอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับผมแล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานด้วยนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้เป็นงานโมแท้ๆของทางร้าน JKT นะครับผมตัวนี้ทำออกมาตอบโจทย์ลูกค้าได้ทั้งแนวฟังแนวโชว์เลยนะครับนะแล้วก็เสียงที่ลูกค้าได้ยินไปเมื่อกี้นะครับผมผมก็จะ test เป็นแนวฟังนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดต story ลงให้เรื่อยๆนะครับผมก็ในแนวต่างๆนะครับแนวโชว์บ้าง mid low บ้างนะครับผมเดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังอะไรก็ไปฟังดูนะครับนะก็วันนี้นะครับก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ